หมดเลยก็คือรอการเซ็นอนุมัติใบสั่งซื้อนะครับ ที่ส่วนใหญ่แล้วจะนานจนลืมเลยแล้วก็โดนเร่งทีหลัง
ครับก็มาพบกับแบบฟอร์มออนไลน์นะครับ คลิปนี้เรา มารวม หลายๆคลิป อัดมาอยู่ใน ตอนเดียวเลยนะครับ เป็นงานจัดซื้อทั้งหมดเลยนะครับ เป็นเอกสารที่เกี่ยวกับงานจัดซื้อ เรามาดูกันในแต่ละใบนะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจกัน เกี่ยวกับเอกสารในแต่ละตัวว่าเขาใช้งานยังไงบ้างนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า ระบบงานจัดซื้อเนี่ย จริงๆแล้วมันก็คือหน่วยงานหนึ่งขององค์กรนะครับ เพราะฉะนั้นองค์กรที่มี ผังองค์กรในลักษณะ ตัวอย่างเนี่ยนะครับ เป็นผังองค์กรแบบขนาดกลางนะไม่ได้เป็น ขนาดใหญ่อะไรมากนะครับ ผมเคยเจอที่มีผังองค์กรเล็กกว่านี้นะ อาจจะรวมจัดซื้อกับวางแผนเป็นคนคนเดียวกันด้วยซ้ำไปนะครับ ผลิตซ่อมบำรุงนี้ก็ใช้หัวหน้างานคนเดียวกันก็มีนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับสำหรับ การจัดผังองค์กรนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะตัวอย่างของ กิจกรรม ในงานจัดซื้อเนี่ยนะครับ ผมจะพยายามจะยกตัวอย่างเพื่อให้เข้าใจง่ายนะครับ อย่างตัวอย่างเนี่ยกรณีที่ลูกค้านะครับ ติดต่อกับฝ่ายขายมาแล้วอยากได้สินค้าแล้ว ฝ่ายขายก็ เรียกว่าถามคลังนะฮะคลังบอกว่าเอาไปดูแล้วของมีนะครับ ของมีก็ไม่อันนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ก็สามารถที่จะดำเนินการ จัดส่งได้เลยนะครับ อันนี้คือแบบ ขั้นตอน ธรรมดาและง่าย ๆเลยนะครับ ที่เรามาดูในกรณีของที่มันไม่ปกติ นะครับ ถ้าปกติเนี่ยจะส่งไปส่งให้ลูกค้าลูกค้ารับของเรียบร้อยแล้วก็วาง INVOICE กันเลยนะครับ แล้วก็ตรวจสอบคุณภาพงาน อันนี้คือจบกัน ในกรณีที่สองฝ่ายขายบอกว่าโอเคลูกค้าต้องการ แต่ปรากฏว่าในคลังไม่มี ไม่มีสินค้าหลงเหลืออยู่เลยนะครับ ทำยังไงฮะ ก็เลยจำเป็นจะต้องไปคุยกับทางโรงงานแล้ว ว่าเออจะเอายังไงดีจะตอบลูกค้ายังไงดีว่า เราจะส่งให้ได้เมื่อไหร่นะครับ ลูกค้าต้องการทราบกำหนด นั่นคือกรอบสี่เหลี่ยม ที่มีอยู่สามหน่วยงานตัวอย่างนะครับ จะต้องไปดำเนินการ เรียกว่าผลิต เตรียมอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงาน ผลิตงานให้บริการหรืออะไรต่างๆ ก็ต้องดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งอันนี้เราจะมาไล่กันนะครับว่ามีอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะงานจัดซื้อนะครับ อันแรกเลยเนี่ยในกรณีที่มันไม่มีวัตถุดิบเลยนะครับ ใบขอจัดซื้อหรือใบ PR ที่เราใช้กันประจำเนี่ยนะครับใบนี้เป็นใบที่ จะบอกว่าจุดเริ่มต้นของความต้องการเนี่ยใบนี้จะต้องถูกเขียนโดยหน่วยงานสองลักษณะด้วยกันนะครับ ถ้าเป็นอของที่เกี่ยวข้องกับ การใช้การทั่วไปนะครับสำนักงานการซ่อมบำรุงส่วนใหญ่แล้วจะให้ คนที่เป็นเจ้าของพื้นที่เป็นคนเขียนใบนี้นะครับ ส่วนกรณีที่สองคือกรณีที่เกี่ยวข้องกับงานผลิตโดยส่วนใหญ่นะเท่าที่ผมเจอ ก็มักจะใช้ฝ่ายวางแผนเป็นคนเขียน เพราะว่าจำเป็นจะต้องดู ยอดสต็อกคงค้างของสินค้า หลายๆหลายๆมาประกอบกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าสำเร็จรูปค้างอยู่เท่าไหร่ และลูกค้าสั่งเท่าไหร่ต้องสั่งซื้อวัตถุดิบเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นแล้วในส่วนของวางแผนจะเป็นคนที่มีข้อมูลมากที่สุด แล้วก็สามารถที่จะเขียน จำนวนใบร้องขอซื้อได้ตามจำนวนที่พิจารณาแล้ว ส่งให้กับผู้มีอำนาจเซ็นรับทราบนะครับ สิ่งที่สำคัญของใบนี้ก็คือรายละเอียด นะครับ เน้นที่เน้นสำคัญเลยก็คือสองประเด็นก็คือวันที่ต้องการกับสาเหตุจุดประสงค์ในการเอาไปใช้นะครับ ส่วนกรณีของ ใบ PR เนี่ยนะครับถ้ามองในมุมของจัดซื้อกับ วางแผนเนี่ยเขาจะดีลกันไว้งานจะดีลกัน แล้วก็ จะส่งไปให้กับทางฝ่ายจัดซื้อดีลกับทางผู้ผลิต หลังจากนั้นแล้วเนี่ยผู้ผลิตเนี่ยนะครับผู้ผลิตสินค้าหรือว่าผู้ให้บริการจะจัดส่งมาที่คลังสินค้า หลังจากนั้นแล้วผลิตก็จะเป็นคนดำเนินการเบิกเพื่อจะไปผลิตนะครับ อันนี้คือโฟลว์ง่ายๆนะครับ เอกสารใบที่สองที่จะเกี่ยวข้องกับการสั่งซื้อเลยก็คือ หลังจากที่ทางฝ่ายจัดซื้อรับใบร้องขอแล้วเนี่ยโอเคต้องการซื้ออุปกรณ์ต้องการซื้อวัตถุดิบอะไรต่างๆ มันมีความจำเป็นที่จะต้องให้ทางผู้ผลิต นะครับ ผู้แทนจำหน่าย สินค้าหรือบริการเสนอราคามา โดยปกติแล้วใบเสนอราคาหรือใบ quotation เนี่ยจำเป็นจะต้องมีการเทียบราคาโดยปกตินะครับ เทียบราคา ยกเว้นกรณีที่มีการพูดคุยและตกลงกันเป็นการผูกขาดกันอะไรอย่างนี้ก็สามารถที่จะ ไม่ต้องเทียบราคาได้ใช้ใบเสนอราคาเป็นตัว แนบนะครับแนบสำหรับการนำไปพิจารณาออก PO ต่อไปนะครับ ซึ่งใบเสนอราคานั้นจริงๆแล้วเนี่ย จะบอกว่ามันมีอายุนะ มันมีอายุโดยที่ คนที่จะต้อง ดูแลเรื่องนี้จริงคือฝ่ายจะซื้อจะต้องดูว่าใบเสนอราคานี้หมดอายุหรือยัง เพราะว่าบางผู้ผลิตเนี่ย เขามีกรอบอยู่ว่าโอเคราคาเนี่ยได้แค่สามสิบวัน ราคานี้ได้ที่หกสิบวัน เพราะฉะนั้นถ้ามันเกินระยะเวลาเนี่ยราคาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ก็จะต้องขอใบเสนอราคาใหม่ นะครับ ในรายละเอียดที่สำคัญอีกอันหนึ่งของใบเสนอราคาก็คือ เงื่อนไขการจัดส่ง เงื่อนไขการชำระเงิน อันนี้ต้องคุยกันให้ดีนะครับ จะมีปัญหากันมากเลยหลังจากที่ส่งสินค้าแล้วเรียกเก็บตังค์นะครับ ลูกค้าบอกว่ามาถึงตัวเราเองนะจัดซื้อเนี่ยบอกว่าโอเคเราจะจ่ายทั้งหมดสามสิบวันหลังจากวางบิลอย่างเงี้ย แต่ทางผู้ผลิตแจ้งว่าอ่ะไม่บอกไม่บอกล่วงหน้าอะไรเงี้ยเขาคิดว่าเป็นสามสิบวัน อันนี้ต้องต้องต้องคุยกันให้ดีนะครับ ใบที่สำคัญที่สุดเลยของกระบวนการจัดซื้อนี่ก็คือใบ PO นั่นเองนะครับเป็นใบที่เรียกว่าสุดๆแล้วนะใบสุดท้ายจริงซึ่งใบนี้เป็นใบที่ต้องบอกว่า เป็นใบที่ สำคัญมันเลยทำให้ต้องมีการรีวิวต้องมีการรออนุมัติ นานมากนะครับนานจนบางทีผู้ผลิตเนี่ยทวงเลยด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้น ใบ PO เนี่ยสิ่งที่ต้องระมัดระวังและจำเป็นจริงๆเลยก็คือรายละเอียดนะรายละเอียดของ รายการทั้งหมดเนี่ยตรงกับใบเสนอราคาไหมเช็คหมายเลขใบเสนอราคาให้ดีว่าตรงกันไหมนะครับเงื่อนไขตรงกันหรือเปล่าเพราะว่า มันจะเป็นเอกสารที่เอาไว้สำหรับการดำเนินการทำธุรกรรมระหว่างบริษัทกับบริษัท ซึ่งนี้สำคัญมากนะครับ ใบต่อไปเป็นใบส่งสินค้าใบส่งสินค้านี่คือจะใช้ระหว่างผู้ผลิตกับคลังสินค้าเป็นการยืนยันว่าลูกค้า นะครับได้รับสินค้าครบถ้วนตามจำนวน เพื่อที่จะรวบรวมเอาใบส่งสินค้านะครับจัดส่ง ทั้งหมดเนี่ยทั้งในรอบบิลทั้งหมดเนี่ยออกเป็นใบแจ้งหนี้นะครับซึ่งใบใบสินค้าบางบริษัทไม่ได้ใช้นะครับจะใช้เป็นใบแจ้งหนี้หรือใบ INVOICE ใบเดียวเลยก็ได้นะครับอันนี้ไม่ผิดแปลกอะไรนะครับ แต่สำหรับบางบริษัทที่มีเงื่อนไขของรอบบิล แล้วก็ PO ที่จำกัดเนี่ยนะครับอาจจะไม่อยากจะออก PO บ่อยแต่ว่าใบส่งสินค้าเนี่ย มันอาจจะต้องส่งทีนิดนึงเพราะฉะนั้นการที่จะใช้ใบส่งสินค้าเนี่ย ก็มีความจำเป็นนะเพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกพิจารณาเอานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องมีการเซ็นรับนะสำคัญที่สุดคือการเซ็นรับนะครับของ ลูกค้านะครับ สุดท้ายคือเป็นเอกสารที่เรียกว่า จุดเชื่อมต่อระหว่าง PO กับ Invoice หรือใบแจ้งหนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดเชื่อมต่อละเพราะทุกอย่างจะจะมาผูกกันนะครับเพราะฉะนั้นทางฝ่ายบัญชีของของโรงงานเนี่ยหรือของบริษัทเนี่ยจะต้องดูใบนี้เป็นหลักนะครับซึ่งใบนี้ส่วนใหญ่แล้ว Invoice จะทำเป็นลักษณะของเอกสารชุด นะครับเป็นสำเนาจะเป็นสี่ชุดห้าชุด หรือว่าหกชุดแล้วแต่นะครับซึ่งก็จะมีเช่นต้นฉบับใบกำกับภาษีสำเนาใบวางบิลใบเสร็จรับเงินเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเอกสารใบแจ้งหนี้จึงมีความสำคัญนะแล้วก็คนที่เป็นเจ้าที่จะส่ง จะรู้กันรู้กันเลยอะว่าโอเคเอาไปให้กับทางลูกค้าเนี่ยเก็บไว้หนึ่งใบสองใบสามใบเอากลับสำนักงานหรือมาให้กับทางฝ่ายบัญชีหนึ่งใบสองใบอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นใบ invoice เนี่ยเป็นใบที่เรียกว่าสำคัญทั้งสองส่วนทั้งสองส่วนหมายความว่าทั้งโรงงานกับผู้ผลิต นะครับ โดยสรุปก็คือนะครับมีเอกสารอะไรบ้างใบ PR จำเป็นนะครับอันนี้ก็คือจะใช้ภายในบริษัทกันเองนะครับระหว่างเรากับทาง ฝ่ายจัดซื้อนะครับ อันที่สองก็คือเป็นใบที่เชื่อมต่อระหว่างฝ่ายจัดซื้อกับผู้ผลิตผู้ให้บริการนะในการเสนอราคาและก็เทียบราคา อันดับที่สามคือใบสั่งซื้อเป็นการเชื่อมต่อระหว่างฝ่ายจัดซื้อกับผู้มีอำนาจลงนามนะครับ อันนี้เป็นการขออนุมัติ อันดับที่สี่ก็คือใบส่งสินค้าเป็นใบ เชื่อมต่อระหว่างคลังสินค้าของเรากับทางผู้ผลิต นะครับ และสุดท้ายนะครับเป็นการเชื่อมต่อระหว่างโรงงานกับโรงงาน ในการที่จะเรียกเก็บตังค์นะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยเลยมีความสำคัญ แตกต่างกัน เพราะฉะนั้น คลิปนี้คงจะสรุปประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาจนจบนะครับ แล้วหวังว่า จะกดติดตามแล้วก็เป็นแฟนคลับกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ